กรองอากาศตันตัวรถไม่สมบูรณ์ใช้ไปเป็นแสนๆโลแล้วนะครับสามารถดึงเอาออกมาทำความสะอาดให้ลูกค้ามานั่งเวทดูว่าในราคากรองอากาศธรรมดามันก็แค่หลักร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับสามร้อย ห้าร้อยประมาณนี้ สวัสดีครับผมปั๊บ Squad Service Center ครับผม ในส่วนตัวนะครับผมโดยที่ประสบการณ์ที่ผมทำรถ VTEC ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็ในส่วนของ Honda เนี่ยก็กำลังอัดอากาศมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับในส่วนของอากาศที่เหมาะสมนะครับรวมถึงน้ำมันด้วยนะครับส่วนผสมของน้ำมันด้วยคือซึ่งถ้าเกิดอากาศยิ่งเข้าเยอะนะครับกับรถที่กำลังอัดเยอะๆยิ่งเหมาะสมกับปริมาณของ เอ เอฟ ทั้งคู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่กรองอากาศตันหรือว่ามีสิ่งสกปรกในห้องเผาไหม้ค่อนข้างที่จะเยอะอันนี้ก็จะทำให้ตัวรถไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ Datatec ก็ผมใช้มาตั้งแต่ยุคแรกเลยนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างพิเศษในเรื่องของการทำความสะอาดในเรื่องของ service ต่างๆก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับในเรื่องของการทำความสะอาดเราก็แค่ใช้ไปเป็นแสนๆโลแล้วนะครับสามารถดึงเอาออกมาทำความสะอาดใช้น้ำยาล้างหรือน้ำเปล่าล้างแล้วก็กลับมาหันกลับมาใช้งานใหม่ได้ค่อนข้างที่จะทนนะครับผมแล้วก็มีหลากหลายรุ่นด้วยทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ครับผม ผลตอบรับของทางร้านนะครับต้องว่าง่ายๆก็เปลี่ยนเกือบทุกวันนะครับเปลี่ยนเกือบทุกวันเพราะรถลูกค้าที่เป็นรถแต่งแล้วก็รถบ้านนะครับที่เข้ามาส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ลูกค้าที่จะต้องเปลี่ยนกรองอากาศเนี่ยในราคากรองอากาศธรรมดามันแค่หลักร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับสามร้อย ห้าร้อยประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่จะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนตัว Datatec ไปเลยเนื่องจากให้ลูกค้ามานั่งเวทดูว่าในรอบระยะเวลาของลูกค้าที่จะต้องคอยเปลี่ยนกรองอากาศเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะคุณมาใช้ Datatec อ่ะมันจบกว่า เท่าไหร่แล้วก็คุ้มค่ามากกว่ายังไงนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะแนะนำเป็น Datatec ไปเลยครับ ในส่วนของช่องทางการติดต่อของ Squad นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage นะครับผม Squad Service Center ครับ Instagram นะครับ Squad Service Center TikTok ครับ TikTok ก็ Squad Service Center เช่นกันแล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็คือ YouTube ครับก็เป็น Squad Channel ครับผมก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆนะครับอยู่ใน Channel ทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube เช่นกันลองเข้าไปรับชมในนั้นได้ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนจตุโชติครับอยู่เลียบมอเตอร์เวย์ใกล้กับเขตสายไหมนะครับใกล้กับวัชรพลนะครับวิ่งทางด่วนลงมาจตุโชติก็ตรงเข้ามาในซอยนิดเดียวก็ถึงเลยนะครับผมส่วนเบอร์โทรศัพท์ครับก็ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง อีกหนึ่งช่องทางครับก็จะเป็น Line แอดครับผมก็มี at sign นำหน้าครับแล้วก็ Squad บี เค เค ครับผมในส่วนของที่ร้านนะครับ service ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับมีอะไหล่แต่งนะครับทั้งนำเข้าและมือสองมีล้อยางโช้คเบรกนะครับแล้วก็รถตรวจเช็คระยะทั่วไปสำหรับรถบ้านด้วยเช่นกันแล้วก็จะมี modify ในเคสรถแข่งหรือจะเป็น restore นะครับอันนี้ก็จะเป็นเคส by เคสไปครับก็มีค่อนข้างครอบคลุมทั้งหมดครับ ในส่วนของคนที่ใช้รถใช้ถนนในทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะก่อนหรือหลังก็ตามนะครับหลังจากที่กลับมาจากเทศกาลของเราที่ผ่านมานะครับก็ลองตรวจเช็คเบื้องต้นครับจอดรถตอนช่วงเช้าลองเช็คระบบน้ำเปิดฝาโปรงดูครับเช็คระบบน้ำน้ำมันเครื่องหายไหมถ้าเกิดว่ารถลูกค้าหลายๆท่านที่ไปต่างจังหวัดไกลๆบ่อยๆครั้งนะครับลองตรวจเช็คด้วยตัวเองได้นะครับแล้วก็ในส่วนของลมยางนะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะมีตาแมวคอยดูอยู่แล้วนะครับในส่วนของลมยางก็ตามปั๊มได้เลยเนาะอันนี้ก็คือลองดูว่าสี่ล้อเท่ากันไหมนะครับผมแล้วก็กรองอากาศนะครับคือกรองอากาศมันถอดไม่ยากครับลูกค้าสามารถปลดล็อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วก็เปิดแง้มดูยกขึ้นมาดูหน่อยก็ได้ว่าเฮ้ยอาจจะยังไม่ถึงระยะ หนึ่งหมื่น โลหรือว่า สองหมื่น โลที่เราจะต้องเปลี่ยนแต่ว่าเราสามารถตรวจเช็คเบื้องต้นด้วยตัวเองได้ก่อนเพราะในกรณีที่อย่างลูกค้าที่ใช้ท้องถนนที่ไปไล่ มีที่บ้านมีสวนมีไร่อะไรเงี้ยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเจอฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็แนะนำว่าลองเอาออกมาดูตรวจเช็คดูหน่อยก็ดีหรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกหรือไม่มีเวลานะครับดูไม่เป็นก็แนะนำเข้ามาที่ Squad Service Center แห่งนี้ได้เลยครับเรารับรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม